กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องน้องโบบารมีพระเครื่องอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆก็ EP นี้ EP ที่217 ตรงกับเช้าสิ้นเดือนนี้นะคะ ก็มีพระบ้านยามเช้ามาให้พี่ๆได้ชมนะคะ จิบแฟแรพระไปกับน้องโบบารมีเนาะพี่เนาะก็เดี๋ยววันนี้นะคะอัดคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวไปโรงพยาบาลแล้วก็เพราะว่าวันนี้หมอนัดนะคะ พี่ๆก็สามารถทักโทรมาได้เดี๋ยวน้องถ่ายรูปพระไปแล้วก็ส่งรูปภาพให้แล้วกันเนาะพี่เนาะพี่ๆท่านใดนะคะที่เพิ่งเข้ามากดติดตามกันอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องโบบารมีพระเครื่องไว้ด้วย ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลยเนาะพี่เนาะก็พระของน้องนะคะเน้นย้ำว่าเป็นพระบ้านแท้ๆนะพี่นะดูให้ชอบชมไม่ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่ๆเองนะคะพี่ๆพระของน้องสวยทุกรูปทุกองค์ตรงปกแน่นอน 100% นะคะ ก็วันนี้เนาะมีพระมาให้ชม1ชุดชอบพระรายการไหนทักมาได้โทรมาได้น้องโบบารมีพระเครื่อง standby รอรับสายอยู่นะ add ไลน์ค่ะเบอร์ add ไลน์จะเป็น 0992107401 นะคะพี่หรือโทรมาได้ที่ 0620890157 นะ standby รอรับสายพี่ๆอยู่เนาะพี่เนาะก็พระของน้องนะคะน้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้ต่อรองได้ต่อรองในที่นี้คือไม่ได้แบบโอ้โหขอเหมือนขอฟรีเนาะ <laughs> บางท่านนี่แบบ ต่อจนน้องแบบโอ้ แม่ค้าเขินแทนนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราไปเริ่มกันแรกกันที่องค์แรกเลยนะคะพี่นี่เลย เป็นเหรียญหลวงพ่อกรวยค่ะพี่ เดี๋ยวน้องขออนุญาตซูมขนาดนี้ชัดเจนพอไหมเอ่ยหรือว่ามันแบบ มันใกล้ มันอาจจะแบบโอเคระดับนี้เนาะ ระดับสายตา นี่ค่ะพี่เป็นเหรียญกลมเหรียญบาทหลวงพ่อกลวยเลี่ยมกรอบแบบนี้นะพี่นะ สภาพสวยเดิมค่ะนี่ ด้านหลังเป็นยัน ดอกไม้แบบนี้สวยนะพี่นะเป็นผิวเนื้อทองแดงนะคะ ขอบข้างนี่ เห็นเส้นอยู่นะพี่เห็นเส้นอยู่นะ เปิดกันที่รายการแรกค่ะรายการนี้น้องเปิดที่800 บาทนะคะ800 บาทเนาะพี่เนาะ มองไม่เห็นเลยมันสะท้อนอะ ใครที่อยากชมตรงไหนสามารถแจ้งน้องได้นะคะรายการนี้น้องขอเปิดที่800 บาท น้องเป็นคนเปิดพี่เป็นคนปิดราคาเราคุยกันได้ต่อรองได้นะ <coughs> เช่าบูชากันด้วยความศรัทธาและด้วยใจนะคะพี่ราคานี้ไม่แรงเกินไปนะน้องว่าไม่ได้แรงเกินไปนะถ้าเทียบกับพี่ต้องมาส่องเองอันนี้คือน้องเป็นตัวแทนในการที่ไปส่อง แล้วมาอัดคลิปให้พี่ๆได้ชมเนาะรายการนี้ขอเปิดที่800 บาท รายการต่อไปค่ะนี่พี่สวยมาก หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมค่ะพี่เป็นเนื้อแบบนี้ผิวแบบนี้ผิวหิ่งๆนะนานๆเจอเนาะพี่เนาะนานๆเจอนะคะ นี่รายการนี้ค่ะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม เปิดที่600ค่ะพี่600 บาทเลยเนาะพี่เนาะเดี๋ยวนะ ขออนุญาตเอากระดาษก่อน หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมน้องเปิดที่600นะคะพี่เปิดที่600 บาทนะพี่ดู <coughs> สภาพสวยเดิมค่ะผิวหิ่งๆเลยนะพี่นะ ผิวหิ่งๆเลยพี่ดูอ่ะนี่ ตรงนี้เขามีลักษณะแบบนี้นะคะ สิ้นเดือนแบบนี้โอ้โหแป๊บๆจะหมดปีกันอีกแล้วนะคะหมดไปเดือน9แล้วอ่ะ มีเส้นเสี้ยนตรงนี้ด้วยนะพี่ดู ตรงใบหูตรงนี้เขามีลักษณะแบบนี้ด้วย เห็นไหมพี่ ขอบตัดขอบข้าง ด้านหลังค่ะพี่เป็นยันแบบนี้แล้วก็หลวงพ่อเงินค่ะวัดดอนยายหอมนะรายการนี้ปี2500เนาะพี่เนาะเปิดที่600ค่ะรายการต่อไปค่ะเดี๋ยวน้องขออนุญาตแกะถุงซีลก่อนเก็บพระดีมากเพราะว่า เขาเป็นเนื้อลงยา อ่ะพี่รายการนี้นะเป็นเนื้ออัลปาก้าลงยาแบบนี้เลยสวยๆเลย รายการนี้ค่ะ นี่ ซูมกันเข้ามาใกล้ๆอ่ะพี่ดู ลงยาสีเขียวขอบกับลงยาแดงตรงนี้เนาะพี่เนาะ เป็นเนื้ออัลปาก้านะคะนี่ขอบตัด ด้านหลังเป็นยันค่ะพี่พศอะไรเนี่ย2469รายการนี้น้องเปิดที่700 บาทนะคะพี่700 บาทค่ะตัวเลขกลมๆเลยมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดเนาะพี่เนาะ ทุกอย่างมีต้นทุนตอนนี้หาเงินคลอดลูกอยู่นะคะก็รีบทักรีบโทรกันมานะคะขึ้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวไม่ใช่พรุ่งนี้วันนี้ไปหาหมอละ พี่ๆท่านใดนะคะโทรมาแล้วน้องไม่ได้รับสายถ้าเป็น ช่วงแล้วแต่ถ้าพี่เห็นคลิปก็ช่วงไหนทักข้อความมาได้น้องอ่านไลน์ได้รับสายได้นะถ้ายังไม่ได้เข้าห้องตรวจแต่ถ้าไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับเนาะรายการนี้นะคะพี่ผิวเดิมๆเช่นกันนะคะ นี่ พี่ดู เดี๋ยวน้องซูมออกก่อนมันจะได้ชัดๆหน่อย ร้อนมากเลย เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จก็อาบน้ำแต่งตัวแล้ว ตื่นกันมาเช้าๆยามเช้าแบบนี้ รายการนี้นะคะเปิดให้ละรีบทักรีบโทรกันมา สวยเดิมค่ะพี่นานๆเจอเนาะพี่เนาะนานๆเจอเนื้อลงยานะ รายการที่4ค่ะพี่เป็น เหรียญเนื้อทองแดงรมดำค่ะอาจารย์มั่นนะคะมีจุดไข่ปลาแบบนี้เลย ผิวหิ่งหิ่งเช่นกันนะพี่นะรายการนี้ผิวหิ่งหิ่งเลย ขอรูปภาพเพิ่มเติมน้องได้นะคะพี่ ใครที่ไม่สะดวก ใครที่ไม่สะดวกโอนไม่สะดวกรับไม่ต้องทักมานะคะพี่เสียโอกาสท่านอื่นเนาะน้องขออนุญาตนะคะ นี่เลย น้องบอกเลยพระของน้องสวยตรงปกแน่นอน แล้ววันนี้มีส่งพัสดุด้วยนะคะพี่ๆมีรอบส่งพัสดุนะเช้าวันจันทร์แบบนี้เช้าวันจันทร์สิ้นเดือนเลย ใครนะคะที่แบบ อยากปิดพระทักมาหาน้องโบได้เลยรายการนี้ค่ะพี่หลวงปู่มั่นนะคะพระอาจารย์มั่น เปิดที่700บาทค่ะพี่เปิดที่700บาท มีหลากหลายราคาพี่ชมไม่ชอบดูให้ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่ๆเองแล้วเนาะพี่เนาะอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยวันนี้มีตระกูลหลวงพ่อเงินมา3องค์ด้วยนะโอ้โหสวยมากรายการนี้ค่ะพี่เป็นจอบจุดไข่ปลารอบเหรียญแบบนี้เลย เก่าปึกเลยพี่ดู โอ้ย เลนแว่นมันแบบ น้องส่งไม่เป็นเองเลยเนาะมันก็เลยแบบนิดนึงอ่ะ พี่จ๋าพี่ดู นี่ค่ะพี่พระรายการนี้นะนี่ ไม่ส่องแล้วละกัน นี่มี จุดๆอยู่ตรงนี้ด้วย ด้านหลังเนี่ยพี่เป็นรอยจานแบบเนี้ยมีรอยตะไบ รายการนี้เปิดที่800บาทค่ะ รายการนี้ขอ800เนาะพี่เนาะเก่าจริงสวยจริงรายการนี้เชียร์เลย โอ้จอบนี่นานๆมานานๆเจอนะพี่นะ รบกวนพิจารณาด้วยตัวพี่เนาะพี่เนาะนี่ พี่ดูห่วงขอ800ค่ะพี่รายการนี้นะ นี่เลย ขอ800บาทนะคะหลวงพ่อเงินค่ะ การันตีว่าเป็นพระบ้านค่ะพี่นี่พี่ดู นี่ มีไว้สักองค์มีครอบครองไว้สักองค์ก็ไม่เสียหายนะคะพี่ๆนานๆน้องจะเจอสักทีนะคะได้มา เพราะส่วนมากจอบแล้วจะ คนแถวนี้คือเขาจะเก็บไว้เองจริงๆอ่ะรายการต่อไปค่ะพี่เป็นเต่าค่ะพี่ เต่าขอเปิดที่700แล้วกันพี่ เต่ารายการนี้เนาะพี่เนาะขอเปิดที่700 บาท นี่ สภาพ เดิมๆมีรอยตะไบก้นแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ น้องหมุนให้ดูแบบรอบๆค่ะเปิดที่700ราคาเบาๆพี่ เบาๆเลยจริงๆ ถ้าโอนเลยน้องส่งให้ฟรีค่ะแต่ถ้าเก็บเงินปลายทางขอบวกเพิ่ม50 บาทจากยอดนะพี่นะ คนละครึ่งทางด้วยซ้ำนะเนี่ยค่าส่งอะนะ <laughs> บางท่านนี่แบบ ต่อจนแบบ โอ้ย แอบเศร้าอยู่นะ นี่ รายการนี้เปิดที่700ค่ะพี่ พี่จ๋าอะซูม ไม่เห็นเนื้อกันชัดๆนี่ เช้าเช้าสิ้นเดือนแบบนี้โอ้เฟรชเนาะเช้าวันจันทร์สิ้นเดือน ตอนที่ทำงานประจำอยู่นะโอ้โหสิ้นเดือนนะ ดีใจมากแต่แบบค่าใช้จ่ายมันก็ลายล้อมไปหมด <laughs> เงินเดือนออกก็เหมือนแบบแป๊บเดียวเองอ่ะจริงๆค่าใช้จ่ายเยอะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นหลวงพ่อเงินค่ะรูปรอหลวงพ่อเงินนะสภาพสวยเดิมเนื้อเงาเงาแบบนี้เลยใต้ก้นเป็นหลุมหยอดนะรายการนี้ค่ะรอยตะไบชัดเจนนะพี่นะรายการนี้พี่ดูสังคติ ดูรอบๆองค์เลยนะคะพี่นี่ใบหูแบบนี้นะ ทักมาหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้ที่ 0992107401 ค่ะพี่เบอร์นี้เป็นเบอร์ add ไลน์เนาะพี่เนาะก็เมื่อวานหายเงียบไป1วันไม่ได้ไปไหนนะคะ คือแบบเตรียมของไม่จบไม่สิ้นสักทีจริงๆค่ะมันเป็น feel ที่แบบน้องไม่มีญาติผู้ใหญ่ที่จะคอยนะเราก็ต้องเตรียมเองทั้งหมดนะคะ สมัยนี้แบบทุกอย่างเป็นเงินเป็นทองทั้งหมดรายการนี้เนาะพี่เนาะสวยมาก สวยมากจ้ะพี่จ๋ารายการนี้ พี่ดู อ่ะ โอ้ย ซูมไม่เห็นกันแบบไม่ต้องใช้กล้องลงแล้วกันเนาะนี่ ตรงก้นเขาจะมีลักษณะแบบนี้นะคะ รายการนี้เปิดที่900 บาทนะคะพี่ขอ900เนาะพี่เนาะ นี่ ขอ900นะคะ แถวบนขอราคานิดนึงนะคะพี่แถวบนนี้จะขอราคานิดนึง รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะนี่ผิวสภาพสวยเดิมนะ รายการนี้ค่ะ พระครู ตัวหนังสือคือทับรอยองค์ไปเลยพี่ดูบล็อกเขาน่าจะเป็นแบบนี้น้องก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะด้านหลังค่ะเป็นแบบนี้นะเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะพี่รายการนี้ขอเปิดที่500 บาทค่ะ500 บาทนะพี่นะรายการนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดถูกใจช่องน้องไว้ด้วยนะคะ ทุกครั้งที่น้องลงคลิปมันจะเด้งแจ้งเตือนให้กับพี่ๆเลย รายการนี้น้องขอที่500นะคะ ก็เบาๆ เปิดกันเบาๆ ถ้าเข้าห้องคลอดอยู่โทรมาไม่ได้นะคะ เหลือเวลาอีก1อาทิตย์ละ อีก1อาทิตย์แล้วนี่ นี่เลยรายการนี้นะ เปิดที่500บาท ใครไวใครได้รีบทักรีบโทรมาเลยเนาะพี่นะ รายการต่อไปนะคะ พี่เป็นหลวงพ่อคูณค่ะ ปั๊มนูนแบบนี้เลย ปั๊มหน้านูนลอยแบบนี้เลยนะคะ พี่หลวงพ่อคูณนะ หลวงพ่อคูณช่วยคุ้มช่วยคุ้ม รายการนี้ผิวหิ้งๆเดิมๆเลยพี่ดูขอบตัด ขอบตัดดู ดู ด้านหลังนะคะ เป็นสัญลักษณ์ค่ะ สัญลักษณ์ทหารเสือนะ วันที่ 12 สิงหา 2536 เก่าๆผิวหิ้งๆเลยพี่ พระแท้ดูง่ายนะคะ ชมไม่ชอบดูไม่ใช่ ชอบพระรายการไหน แอดไลน์มาหาน้องได้ หรือโทรมาได้เลยพี่ รายการนี้ค่ะ ขอที่600บาท ขอ600นะพี่นะ รายการต่อไปค่ะพี่นี่เลย เป็นเนื้ออัลปาก้า เนื้อเงินเนาะ ออกเงินเงินนะพี่ หลวงพ่อคงนะคะพี่ เนี่ย สวยนะพี่นะ รายการนี้เนาะ วัดชำป่างาม 2483 รายการนี้ขอที่500บาทค่ะ ใครปิดพระรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งน้องได้ว่า EP ที่เท่าไหร่ EP นี้ EP ที่217นะคะ ตรงกับวันที่30นะ ใครยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันใน LINE แอดไลน์มาได้ เดี๋ยวน้องส่งลิงก์พร้อมรูปภาพให้ เนาะพี่เนาะ รายการต่อไปนะคะ พี่นี่เลยเป็นเหรียญกลมค่ะ หลวงพ่อเขียนนะคะ จุดไข่ปลารอบเหรียญแบบนี้เลย ผิวสภาพเดิมๆค่ะ พี่นี่เลยด้านหลังค่ะ พี่เป็นยันแบบนี้ยันเสาห้าเนาะ เป็นเสาห้าค่ะ เป็นยันลักษณะแบบนี้เลย น้องอาจจะไม่ใช่เซียน 100% นะคะ แต่มีพี่ดูเส้นเสี้ยนตรงนี้สิ เส้นเสี้ยนตรงนี้ทะลุปุโป่งออกมาแบบนี้เลยเนี่ย บนเหรียญนะ เส้นเสี้ยนเยอะมาก แล้วพี่ดูห่วงเขานะ ผิวสภาพผิวเดิมๆเลยพี่รายการนี้สวยเหมือนกันนะ รายการนี้ขอเปิดที่600บาทนะคะ 600ค่ะพี่หลวงพ่อเขียนนะ นี่เลย รายการต่อไปนะคะพี่บางท่านบอกว่าทำไมน้องไม่เล่าเรื่องพระแต่ละองค์น้องแจ้งก่อนนะพี่นะพระแต่ละองค์น้องไม่ได้ทราบรายละเอียด 100% เนาะพี่เนาะ โอ้น้องก็เพิ่งเข้าสู่วงการนี้ <laughs> บางท่านบอก รู้จักพระองค์นี้ไหมทราบองค์นี้ไหมน้องคือน้องเพิ่งเข้าสู่ก้าวขาเข้ามาแบบ ระยะเวลา2 เดือนเอาจริงๆนะ พระรายการนี้ค่ะพี่เป็นพระสองหน้าแบบนี้นะผิวเดิมๆเลยพี่หลวงพ่อแดงกับหลวงพ่อเจริญนะคะพี่ นี่ขอบข้างเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังเป็นยันค่ะนี่ผิวสภาพผิวสวยเดิมเก่าปึกเลยนะพี่นะ รายการนี้เปิดเบาๆค่ะพี่เปิดเบาๆเลยขอ700 บาท700 บาทนะคะพี่ขอ700นะพี่นะนี่พี่ดู เส้นเขาเรียกอะไรเนี่ย ทะลุตัวหนังสือแบบนี้เลยนะพี่นะตรงหลวงพ่อแดงอะ เก่าๆเลยพี่เดิมๆพี่วิ่งหิ่งเลยนะ รายการนี้ แบ่งปันให้700ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่เป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะนี่24959 2459นะคะนี่ ด้านหลังค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ ห่วงเชื่อมเดิมๆเลยพี่นี่ ถ่ายรูปภาพเดี๋ยวส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ขอรูปภาพแอดไลน์มาได้ค่ะ 0992107401 นัดรับชนมือตอนนี้ยังไม่สะดวกนะพี่นะเพราะว่าจะเดินไม่ไหวแล้วจริงๆแบบเริ่มแบบเนาะ เริ่มไม่ไหวแล้ว <laughs> เดี๋ยวหลังข้อเจอกันชุดใหญ่ไฟกระพริบแน่นอนน้องบอกเลย ถ้ายังมีเงินไปปิดพระนะ <laughs> เขาเรียกถ้ายังมีเงินไปเช่าพระเนาะก็ช่วยอุดหนุนน้องหน่อยนะคะเพราะว่าทุกอย่างมันต้องลงทุนเนาะพี่เนาะทุกอย่างมันต้องลงทุนมันไม่ได้แบบได้มาฟรีๆเลยนะพี่นะรายการนี้น้องขอเปิดที่700 บาทนะคะ รายการต่อไปนะคะพี่มีพี่ๆบางท่านนะคะแจ้งบอกว่าโอ้คนอื่นเขาเปิดกันแค่200 300ทำไมช่องเธอเปิดแพงจังเลย น้องไม่แน่ใจนะคะว่าช่องอื่นเขาเปิดกันเท่าไหร่แต่ช่องน้องบอกเลยว่าแต่ละองค์ไม่มีนะคะที่ได้มาหลักสิบ การันตีเลย ขนาดน้องถามหน่อยถ้าน้องไปเช่าพระพี่ปล่อยน้องไหมองค์ละ30 บาท น้องถามแค่เนี้ยพระของน้องไม่ใช่พระเหมานะคะพี่พระของน้องไม่ใช่พระเหมาของพระของน้องเป็นพระคัดองค์เลย ส่องแต่ละองค์เลยก็เผื่อแต่ละรายการพี่ๆท่านใดนะคะมาเจอ EP นี้ถูกใจก็ปิด บางท่านนี่ไม่ต่อนะแถมแบบโอนไวรักษาเครดิตตัวเองดีมากจริงๆน้องกินน้องโคตรโชคดีเลยเจอพี่ๆแบบนี้นะคะบางท่านนะ ปิดพระไว้แล้วก็ไม่รับก็ไม่ได้โกรธไม่ได้เคืองแต่แค่รู้สึกน้อยว่าเอ้าถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาปิดกันนะพี่นะน้องขอบ่นนิดนึงก็คือถ้าไม่พร้อมไม่ต้องมาปิดกันเสียโอกาสพี่ๆท่านอื่นบางทีถ้าพี่โทรมาแล้วอยู่ๆมีคนโทรมาพี่คนที่หนึ่งปิดไว้พี่คนที่หนึ่งไม่รับน้องก็ไม่สามารถเอาไปต่อคนที่สองได้เพราะน้องก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะรับหรือเปล่า เนาะพี่เนาะขอคนที่มั่นใจ 100% ในการรับพัสดุหรือปิดพระนะคะพี่ๆไม่จองเล่นนะบางท่านเลื่อนส่งแล้วเลื่อนส่งอีกนะ พี่ๆไปรษณีย์ก็โทรมาเช่นกัน ตอนพี่โทรมาน้องก็ดีใจนะคะก็พูดกันตรงๆคุยกันตรงๆซื้อขายแบบจริงใจพูดกันแบบจริงใจไม่โกหกไม่โกไหว้กัน รายการนี้ค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อจงนะคะเนื้อทองเหลือง ผิวหิ่งหิ่งนี่พี่ดูห่วงก็หิ่งนะ สีห่วงกับสีเหรียญนี่สีเดียวกันเลยพี่ <coughs> รายการนี้น้องขอที่700นะพี่นะ ขอเปิดที่700บาทราคาเบาๆเลยพี่ ทั้งกระดานนี้ยังไม่ถึงไม่มีองค์ไหนถึง 1,000 เลยนะ จริงๆน้องถามหน่อยว่าพี่ขี่รถอะถ้าบ้านพี่อยู่เนี่ย ขับรถไปอะเราเสียน้ำมัน ตอนนี้น้ำมันแพงมากนะทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายมีต้นทุนทั้งหมดบางท่านต่อแบบโอ้โห พี่รับหลายองค์น้องเข้าใจค่ะเวลาที่น้องไปเช่าเขามาน้องก็รับหลายองค์เหมือนกันน้องแทบจะไม่กล้าต่อเขาเลยเพราะอะไรรู้มะบางท่านนะแบบเขาก็ไม่ได้อยากขายพระแต่ด้วยความที่มันเหมือนแบบเศรษฐกิจแบบนี้มันเหมือนแบบโอเคปล่อยไปก็ได้ซึ่งพระของน้องราคาจับต้องได้ พี่ๆได้พระจากช่องน้องไปได้ราคากันหลายท่านกับโทรมาทุกครั้งที่มาปิดพระก็แบบน้องโบหาองค์นี้ให้พี่หน่อยนะหาองค์นี้ให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่ให้ค่าขนมเดี๋ยวพี่ให้ค่าน้ำมันเพิ่มน่ารักมากๆจริงๆรายการนี้ค่ะพี่เป็นล็อกเก็ตอิสราโกนะคะพี่ล็อกเก็ตรายการนี้น้องขอเปิดที่500บาทเนาะแบ่งปันให้แล้วกันเนาะพี่เนาะขอ500บาทค่ะ เป็นล็อกเก็ตนะคะอิสริโกเถระ สวยๆเลยพี่500ค่ะพี่ รายการต่อไปนะคะแล้วก็น้องจะแจ้งเลยนะว่าน้องไม่ได้โกหกไม่ได้คดไม่ได้โกงใครเลยไม่เคยทำแบบนี้กับใครน้องสวดมนต์ทุกวันแล้วก็พี่ๆบางท่านแบบ เนาะ108 พันประการร้อยเหตุผลน่ะเขาเรียกว่าร้อยเหตุผลเลยเวลาแบบมาปิดพระกับน้องอะ บางท่านแบบโอเคปิดโอนเลยปิดโอนเลยอู่น่ารักมากจริงๆแสดงว่าวันนั้นบุญน้องถึงมากนะ รายการนี้ค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเสือ สภาพสวยๆเลย รายการนี้ค่ะพี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ ด้านหลังเป็นยุ่มยุ่มหย่ำหย่ำเรียบเรียบแบบเนี้ย เขาเรียกอะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะคะถ้าพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยเนาะ ก็อย่างว่าแหละเนาะผู้หญิงอะผู้หญิง น้องอาจจะไม่ได้พูดเจาะลึกเรื่องพระมากสักเท่าไหร่เน้นแบบ พ่อค้าแม่ขายอะบางท่านนะอธิบายแบบโหลึกปึก แต่น้องแบบเราไม่ได้รู้รายละเอียดพระลึกๆนะคะพี่อะรายการนี้ค่ะพี่สวยมาก รายการนี้พระสมเด็จน้องเปิดที่500นะพี่นะราคาเราต่อรองกันได้คุยกันได้อยู่แล้วเน้นย้ำกันทุก EP เลยพี่น้องไม่ใช่คนแบบโอ้คอแข็งอะไรขนาดนั้นนะคะไม่ใช่แข็งจนแบบ ไม่ยอมอ่อนเลยรายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระสมเด็จ มีรอยแตกนิดหนึ่งก็ ไม่ได้แตกจากน้องนะคะสภาพพิมพ์เขามาตามนี้เลย ด้านหลังก็เป็นแรกแตกลายงาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ สภาพสวยเดิมค่ะ รายการนี้ขอเปิดที่400 บาทแล้วกันเนาะ อันนี้เป็นองค์ที่2นะคะเป็นสมเด็จองค์ที่2รายการที่2เนาะ โอ้ย ร้อน รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยเป็นพระสมเด็จเนื้อหาสวยๆแบบนี้เช่นกัน ขาวๆเหลืองๆเนี่ย หลังยิบยิบยับยับเขาเรียกอะไรน้องก็ไม่แน่ใจนะ เกศทะลุซุ้มแบบนี้เลย อ่ะพี่ดู บางท่านนะคะมาปิดพระจากช่องน้องไปเอาไปประกวดด้วยนะแบบน้องก็ดีใจที่แบบ พระน้องเอาไปต่อยอดให้พี่ๆได้บางท่านเอาไปเช่า เอามาเก็บไว้หรือเอาไปปล่อยต่อก็ แล้วแต่สะดวกก็คุยกันได้ค่ะพี่ นี่เลยรายการนี้ค่ะขอเปิดที่500ค่ะสวยมากเลยนะองค์นี้นะเนื้อขาวๆรายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระสมเด็จเช่นกันนี่ พี่ดูขอบข้าง ด้านหลังค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ นี่ นี่นะพี่นะรายการนี้ก็ขอเปิดที่500เนาะพี่เนาะ ไม่เหนือบ่ากว่าแรงนะถ้าพี่ไปต่อได้น้องบอกเลย อย่าลืมช่องหนูนะน้องโบบารมีพระเครื่องค่ะ เช้าสิ้นเดือนวันนี้บอกเลย ใครเข้ามาดูนะเฮงปังยิ่งปิดพระกับน้องนี่ยิ่งเฮงยิ่งปังกันไปใหญ่เลย รายการที่5ค่ะพี่พระสมเด็จ เก่าๆเลยพี่นี่สภาพคราบดู ด้านหลังนะคะ น้องอาจจะไม่ได้แม่นเรื่องรายละเอียดมากเท่าไหร่ต้องขออภัยด้วยเนาะพี่เนาะต่างที่มาต่างวาระด้วยชอบชมไม่ใช่พิจารณาด้วยตัวพี่แล้วแอดไลน์มา รายการนี้ก็เปิดที่500 บาทเช่นกันนะคะ500 บาท รายการต่อไปค่ะพี่เป็นพระนางพญานะนี่เก่าๆเลย เก่าๆผิวเดิมๆเลยนะพี่นะ500ค่ะ ด้านหลังนะมีรอยนิ้วมือแบบนี้ด้วย เปิดที่500 บาทเนาะ รายการต่อไปนะคะพี่เป็นพระรอดเนื้อสีดำแบบนี้ ด้านหลังก็เป็นอย่างเงี้ย พระเนื้อดินนะคะ พระรอดสีดำๆแบบนี้เลยสวยๆรายการนี้ แคปรูปภาพแล้วทักไลน์มาได้นะพี่นะ500ค่ะพี่500 บาทเช่นกัน พระเนื้อดินนี่ใครเป็นสายพระเนื้อดินช่วงนี้กำลังมาเลยนะพี่นะ กำลังมาเลย แล้วแต่คนศรัทธาเนาะพี่เนาะ แล้วแต่ช่วง รายการนี้ค่ะพี่มีคนปิดไว้แต่ว่าไม่สะดวกโอนนะไม่เป็นไรนะคะ รายการนี้ค่ะพี่ แล้วก็มีคนนึงมาปิดต่อแต่น้องจำเบอร์ไม่ได้ก็เลยไม่ได้โทรกลับ พี่รายการนี้นะคะน้องเอามาวนให้เนาะมีคนปิดไว้แต่ว่าไม่สะดวกรับนะรายการนี้หลวงพ่อคำข้าวค่ะดูให้ชอบชมไม่ใช่นะคะพิจารณาด้วยตัวพี่เนาะพี่เนาะรายการนี้ค่ะน้องเปิดที่500 บาทนะคะ ซูมมาได้เห็นชัดๆพระแท้ดูง่ายค่ะพระอันนี้เป็นพระบ้านๆเลยนะพี่นะเป็นพระบ้านๆเปิดอยู่ที่500 บาทนะคะพี่นี่เลย นี่500ค่ะ รายการต่อไปค่ะพี่พระผงของขวัญนะ พระผงของขวัญ500 บาทเช่นกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หวยออกอีกแล้ว อยากจะถูกหวยบ้างจังเลย รายการต่อไปนะคะพี่นี่เลยอีกองค์หนึ่งเป็นลักษณะแบบนี้เป็นเนื้อดำๆ500 บาทเช่นกันค่ะด้านหลังเป็นยันกลมๆแบบเนี้ย ไม่ทราบที่นะคะพี่รายการนี้ไม่ได้หาข้อมูลมาด้วยเนาะพี่เนาะ บางท่านบอกเอาแล้วเช่าเข้ามาเขาไม่ได้บอกหรอ คือบางองค์น้องไม่ได้ไปเองนะช่วงนี้ไม่ได้ไปเองถ้าเขาแจ้งน้องมาน้องก็จะแจ้งให้ ส่วนมากองค์พระหลักๆก็แล้วแต่ถ้าเป็นพระแบบย่อยๆสายย่อยๆก็ไม่ค่อยได้ถาม หลังบ้านและหน้าบ้านน้องเป็นคนจัดการเองทั้งหมดอันนี้การันตีนะคะเพราะว่าน้องเป็นคนแพ็คพัสดุเองทั้งหมดแต่ว่าพระทุกองค์ที่เช่ามานะคะจะเป็นแฟนที่เป็นคนส่อง แจ้งให้ทราบเลยนะพี่นะ รายการนี้ค่ะพี่เปิดที่500 บาท ก็วันนี้มีพระมาให้ชมเพียงเท่านี้พี่ๆท่านใดชอบพระรายการไหนรีบทักรีบโทรน้องมาได้เลย เดี๋ยววันนี้ไปหาหมอแต่ว่า standby เรารับสายอยู่แล้วนะพี่นะ โทรมาได้ที่099เอ้ยโทรมาได้ที่ 0620890157 ค่ะหรือ add ไลน์มาได้ที่ 0992107401 ช่องน้องโบบารมีพระเครื่องนะคะน้องเป็นคนรับสายเองทุกสายถ้าโทรมาแล้วไม่รับสายเดี๋ยวน้องโทรกลับนะพี่นะ สำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมช่องน้องโบบารมีพระเครื่อง ก็ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีเฮงๆปังๆรวยๆเดินทางปลอดภัยไปไหนขอให้ ดูแลตัวเองกันด้วยนะช่วงนี้เนาะพี่เนาะก็ตอนนี้อัปเดตหน่อยว่าน้ำท่วมแล้วนะคะ <laughs> น้ำท่วมแล้วใครสนใจ บริจาคถุงยังชีพแจ้งน้องมาได้เลยสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านและก็ ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านที่เข้ามากดติดตามใหม่ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้าสู่ 7,800 ท่าน เนาะพี่เนาะสำหรับวันนี้กราบขอบพระคุณและสวัสดีพี่ๆทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ